ปกติปิดเทอมทุกคนพาลูกไปทำกิจกรรมมากันค่ะ
นี่จะเป็นครั้งแรกของซันซานที่พ่อแม่พาไปเที่ยวปิดเทอม เพราะปกติเราก็จะพากันกลับจีนนะคะ ไปอยู่กับปู่ย่าแล้วก็พ่อแม่หนีไปเที่ยว <laughs> เพื่อนๆของซันซานไปต่างประเทศกันเยอะมากเลยค่ะ เราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะพาซันซานไปเที่ยวบ้าง
ฉันมาเตรียมกระเป๋าไปเที่ยวทิชชู่เปียก ทิชชู่แห้งกีบดินสอ ลาวดินสอ ดินสอหนังสือที่นี่เป็นที่แต่งตัวของฉันนะคะ
เอ๊
นมคืออะไรของกินนะคืออะไรไม่รู้นะคะ แต่เราต้องเตรียมลิปสติกไปก่อน <laughs> เสบียงของซันซานค่ะ มีพวกของเล่นต่างๆที่เขาพกไว้บนรถนะคะ แล้วก็พวกลิปสติก ส่วนของคุณกิตินั้นเขาทำอะไรเอ่ยเขาเอาสติกเกอร์ No UV แปะหลังรถ กลัวคนอื่นไม่รู้ว่าเราทำ No UV แบนนี่ รักเมียรักงานของเมียด้วยนะคะ จากนั้นเราก็ทำการบรรจุค่ะ คุณนึกว่าแพ็คยาบ้า โอ้โห เต็มหลังรถเลยอะเลยจากเพื่อนของซันซานไปญี่ปุ่นและไต้หวันอะไรก็ช่างแต่คุณกิติบอกว่าจะพาลูกไปทัวร์อีสานเพราะว่าเขาติดใจการท่องเที่ยวที่ภาคอีสานมากๆเขาบอกคนอีสานใจดีอีสานก็สวยเดินทางง่ายเราจะขับรถไปที่รักแล้วเราก็บรรทุก
ชะ วิว
No UV ไปเต็มกระบะกิติบอกว่าถ้าเจอใครใส่
คุณ
No UV อยู่ให้เราแวะแจกเสื้อเขาอีกตัวหนึ่งโอเค อนุมัติไปค่ะแคมเปญ No UV สวัสดีปีใหม่มีลูกน้อยเดินทางด้วย
การ
playlist บนรถก็จะเป็นแบบนี้ ร้องเพลงเสร็จก็เติมแบตค่ะชาร์จแบตก่อนเติมแบตเต็มแล้วก็ลงมาเติมขนมค่ะ
เติม
ถึงแม้จะงงๆเกาหัวลงมาแต่ว่าก็ยังหยิบขนมถูกอยู่ เราเดินทางจากเชียงใหม่นะคะ มุ่งหน้าสู่ขอนแก่นเป็นเมนหลัก แล้วก็อาจจะไปจังหวัดรอบๆใกล้เคียงมีกิจกรรมแนะนำสำหรับเด็กๆที่ทำบริเวณใกล้เคียงก็แนะนำกันมาได้นะคะอุตรดิตถ์แล้วค่ะ
ใคร มาถึง
โอ้โห มันเหนื่อยมากทุกคนคือหมอนวดใกล้ฉันแต่ซาซาคือเหนือความคาดหมายมาก เพราะว่าเขายังอารมณ์ดีอยู่ แล้วก็ร้องเพลงเล่นได้ตลอดทางมีเพื่อนที่เปิดร้านกาแฟอยู่ที่อุตรดิตถ์นะคะ เชียงใหม่เยอะละมาอุตรดิตถ์แฟคุณภาพแล้วคุณกิติก็ส่งมอบ
กาแฟ
No UV ให้หนึ่งตัว <laughs> เราไปแวะร้านโจ๊กเอเชียข้าวต้มปลากันแม่ของเพื่อนบีมสมัยมัธยมเลยครอบครัวนี้แหละที่ชวนบีมมากินเป็ดปักกิ่งตอนตรุษจีน
เป็นพ่อ ได้ ถึงไหมคะถึงไหมคะ30 ปีถึงไหมคะ
แต่ถึงปีหน้าครบ30 ปี
จริงเหรอ
ตั้งแต่ปี39อ่ะ
อายุเท่าหนูแล้วนะ
นี่คือร้านโจ๊กข้าวต้มปลาอายุ 30 ปีซันๆอยู่ไหนอะตอนนั้นนะที่พ่อเริ่มขายแวะมาให้ตากับยายเลี้ยงข้าวเสร็จนะคะ ก็เจอคนใส่เสื้อคลุมกันแดดหน้าห้างตรงนี้เลย นี่ผู้โชคดีคนแรกคุณอายแล้วคนต่อไปเราจะไปเจอที่ไหนอีกนะ
นะคะ
ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ยแคมเปญสวัสดีปีใหม่ไปกันต่อไม่ถึงไหนก็เจอรถไฟค่ะ
ไป
นี่คือการเห็นรถไฟครั้งแรกของซันๆที่ใกล้ขนาดนี้ตอนบ่ายแก่ๆเราก็เข้าพิษณุโลกนะคะกำลังคิดว่าเราน่าจะได้นอนตรงพิษณุโลกหรือว่าเพชรบูรณ์นั่นแหละ
นี้
อยู่ที่ว่ามืดไหนค่ำไหนนอนนั่นขอดมยาแป๊บเติมพลังชีวิตส่วนคุณกิติก็ขอแวะยืดที่ป้ายพิษณุโลกแป๊บนึงมันก็หลายชั่วโมงแล้ว playlist อาจจะต้องเปลี่ยนบ้าง
เที่ยวหัว
Skill การ entertain ตัวเองเต็มที่นะคะสั้นๆจนเราเดินทางมาถึงช่วงทุ่งแสลงหลวงนะคะ ก็มีพระอาทิตย์เริ่มตกดินซันซานตื่นเต้นมากที่เห็นท้องฟ้าเป็นสีทองบิมสารภาพว่าทริปเนี้ยบิมคัดค้านคุณกิติตลอดเพราะบิมไม่คิดว่าลูกอ่ะจะสามารถอดทนแล้วก็นั่งในรถได้เป็น 6-7 ชั่วโมงขนาดเพราะว่าซันซานอ่ะยังเด็กมาก แล้วการเดินทางของเด็กเล็กอะบิมก็รู้สึกว่ามันยากลำบากมากๆเลยมันค่อนข้างจะสู้ชีวิตจะแวะนอนเขาค้อกันหนึ่งคืนนะคะ
เรา แต่ไม่เลย
ทุกคนบิมคิดว่าการเดินทางครั้งนี้มันคุ้มค่ามากๆนี่แค่วันแรก มันเป็นการเดินทางครั้งแรกที่นั่งรถไกลขนาดนี้ของซันซานเลยนะ แต่ซันซานเขาก็พิสูจน์ให้รู้ว่าเขาเติบโตขึ้นมากๆจริงๆ แล้วทุกเส้นทางที่เราผ่านทุกสถานที่ที่เราแวะซันซานได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ได้ลองอะไรใหม่ๆ จากที่เราอยู่บ้านเฉยๆเราไม่เคยได้ลอง
ถูกใจถูกใจ
เอาละค่ะ การเดินทางอันยาวนานของวันนี้ก็จะสิ้นสุดลงแล้วนะ เราพักที่พิลาฟาร์มนะคะ เป็นโรงแรมเล็กๆ แล้วก็น่ารักมาก อาหารท้องถิ่นที่แนะนำก็จะหน้าตาประหลาดไปแบบที่คุณกิติอยากลองหลายอัน อันนี้คือเมี่ยงคำนะ คุณกิติกินไปเมี่ยงคำเป็นยังไงบ้างเอ่ย ยกนิ้วอยู่ แต่หน้าตา <laughs> ยกนิ้วใช่ไหม อันนี้จะเป็นหัวปลีทอด นี่คุณกิติหั่นเหมือนสเต็กเลย แล้วก็ดมก่อน ดมเสร็จกินต่อ <laughs> มีคำที่สองแปลว่าไม่แย่ ฝ่าย PR ของสถานที่ก็ค่อนข้างทำงานดีนะคะ น้องน่ารักมาก ตกดึกมา นึกว่าจะนอนแล้ว กิจกรรมยามค่ำคืนค่ะ ไปอะไรเนี่ย
ที่นี่ก็พอ
โอ้
มันยืนที่นี่ก็คือเป็นที่ โอเคแล้ว
<laughs>